ไดอารี่ริมทางมรณะ เรื่องเล่าสยองขวัญ เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์บวกหนึ่งหรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ คืนนั้นผมขับรถกลับบ้านต่างจังหวัด ทางเปลี่ยวไร้ผู้คน มีเพียงแสงไฟหน้ารถเท่านั้นที่เป็นเพื่อน จู่ๆ ไฟหน้ารถก็สาดไปที่รถเก๋งคันเก่าคันหนึ่ง จอดทิ้งอยู่ริมถนน สภาพบุบสลายเหมือนผ่านอุบัติเหตุมานาน ผมชะลอรถด้วยความสงสัย เมื่อเพ่งมองเข้าไปในตัวรถ ผมเห็นสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่บนเบาะหน้า ไม่รู้ด้วยแรงดลใจใด ผมจอดรถข้างทางแล้วลงไปหยิบมันขึ้นมา มันคือไดอารี่เก่าๆ หน้ากระดาษเหลืองกรอบ ผมเปิดอ่านมันใต้แสงไฟหน้ารถ มือเริ่มสั่นเมื่ออ่านเจอเรื่องราวของลดา เธอเล่าถึงการเดินทางยามค่ำคืน ที่เธอมักเห็นเงาประหลาดข้างทาง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเธออยู่เสมอ และมีอยู่คืนหนึ่ง เธอพบจดหมายลูกโซ่ปริศนา เสียบอยู่ที่ที่ปัดน้ำฝน ข้อความในนั้นเขียนว่า หากไม่ส่งต่อคำสาปจะติดตามตัวไปชั่วชีวิต ลดาเขียนว่า เธอพยายามส่งต่อแล้ว แต่เหมือนมันไม่เคยไปถึงใครเลย ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็กระพริบทีๆ ผมเงยหน้าขึ้นจากไดอารี่มองไปที่กระจกมองหลัง ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นยะเยือก ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเบาะหลัง ใบหน้าซีดเผือด ผมไพ่ยุ่งเหยิง ดวงตาจ้องมองมาที่ผมอย่างว่างเปล่า เธอยกมือขึ้น ชี้ไปที่ไดอารี่ในมือผม พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูว่า ส่งต่อสิ ส่งต่อคำสาปของฉัน ไดอารี่ร่วงหลุดจากมือ ผมเหยียบคันเร่งมิด ลืมตาโพลง มองไปข้างหน้าสุดถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมรู้แล้วว่า ผมได้รับมรดกจากลดา และมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นกับผม ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ คลอส เอ็กซ์ สอง ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้ ไดอารี่ริมทางมรณะ คลิปเต็ม เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องผีก่อนนอน เรื่องผี Pantip เรื่องลึกลับ ผีไทย ผีข้างทาง เรื่องเล่าสยองขวัญ ไดอารี่มรณะ จดหมายลูกโซ่ ตำนานผีไทย คนขับรถกลางคืน ถนนผีดุ คำสาป หลอน ปริศนา